เมื่อพูดถึงความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพ การได้สวมเสื้อของสโมสรยักษ์ใหญ่คงเป็นหนึ่งในเป้าหมายอันสูงสุด แต่สำหรับอูโก้ เอกิติเก้ กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปี การเดินทางบนเส้นทางสายลูกหนังของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เรื่องราวของเขาสะท้อนให้เห็นถึงบทเรียนอันล้ำค่าที่เขาได้รับจากความผิดหวังในปารีสแซงต์แชร์กแมง ก่อนที่จะก้าวข้ามมาพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรระดับโลกอย่างลิเวอร์พูล พร้อมความหวังที่จะสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ในอนาคตดาวรุ่งพุ่งแรงกับแรงเอกิติเกแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับสโมสรแรงในลีกเอิงฝรั่งเศส โดยผลงานอันน่าประทับใจในฤดูกาล 2021-22 เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นด้วยการทำ 10 ประตูและ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 นัดทำให้ชื่อของเขาตกเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป หนึ่งในนั้นคือปารีสแซงต์แชร์กแมง สโมสรที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ความผิดหวังในเมืองหลวงในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 เอกิติเกย้ายไปร่วมทีมเปแอสเชในรูปแบบสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด ซึ่งกลายเป็นดีลถาวรในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามการแข่งขันในแนวรุกของทีมนั้นสูงลิบลิ่วโดยการมีสามประสานอย่างคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ลิโอเนล เมสซี่ และเนย์มาร์ ทำให้โอกาสในการลงสนามของเขาเป็นไปอย่างจำกัด ในฤดูกาล 2022-23 เขาได้ลงเล่นไป 32 นัดทำได้ 4 ประตูและ 4 แอสซิสต์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เลวร้าย แต่เมื่อเทียบกับความคาดหวังแล้วถือว่ายังห่างไกลนักสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกในฤดูกาลถัดมา 2023-24 เมื่อเขากลายเป็นตัวเลือกท้ายๆของทีมและถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดหลักทำให้เขาได้ลงสนามเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก ซึ่งช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ทำให้เขาต้องมองหาเส้นทางใหม่จุดเปลี่ยนที่แฟรงก์เฟิร์ตในเดือนมกราคมปี 2024 เอกิติเก้ย้ายไปร่วมทีมไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาเยอรมนีด้วยสัญญายืมตัวพ่วงซื้อขาด การย้ายทีมครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเขาที่แฟรงก์เฟิร์ต เอกิติเก้ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทีม เขาทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งโดยการทำไป 26 ประตู จากการลงสนาม 64 นัด ในช่วงเวลาหนึ่งฤดูกาลครึ่งที่เยอรมนี ช่วยให้แฟรงก์เฟิร์ตคว้าโควตาไปเล่นฟุตบอลยุโรป และติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของบุนเดสลีกาในปี 2024-25 ซึ่งเป็นการพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริงบทใหม่ที่แอนฟิลด์ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงที่แฟรงก์เฟิร์ต ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูล ซึ่งการเจรจาได้ข้อสรุปในที่สุด และเขาได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของหงส์แดง โดยค่าตัวที่สูงถึง 95 ล้านยูโร ประมาณ 3,705 ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วยค่าตัวคงที่ 80 ล้านยูโร และโบนัสอีก 15 ล้านยูโรเอกิติเก้ได้เปิดใจถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าให้ผมอยู่ต่อหน้ากล้องแล้วบอกคุณว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี นั่นก็คงเป็นการโกหก เขายอมรับว่าช่วงเวลาในปารีสนั้นเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองเห็นคุณค่าของมัน เมื่อผมมองย้อนกลับไป ผมบอกกับตัวเองว่ามันมีความหมายสำหรับผม มันเป็นการเรียนรู้ในทุกระดับ และทำให้ผมเป็นนักเตะอย่างทุกวันนี้ความมุ่งมั่นของเอกิติเก้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การพิสูจน์ตัวเองในระดับสโมสร เขายังมองไปถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ ผมอยากแสดงให้เห็นว่าผมสมควรได้ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูล และผมอยากสร้างผลงานกับทีมชาติฝรั่งเศสแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่องราวของเอกิติเก้เป็นบทเรียนที่ทรงพลังสำหรับนักฟุตบอลทุกคนที่ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เขาไม่ได้ปล่อยให้ความผิดหวังกัดกิน แต่เลือกที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ จนในที่สุดเขาก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูล และพร้อมที่จะเขียนบทใหม่ในเส้นทางค้าแข้งของเขาแล้ว